สามหกจุดสองจ้าไปไป
ทางได้เขา ทางการมันก็เลยให้มา ออกอะไรอยู่แต่ว่ามันจำเป็นก็ต้องออก เดี๋ยวผมมาท่าแล้วมันตลอดมันลืมผมมาอีกรอบ เดี๋ยวผมเห็นเนาะเดี๋ยวผมเห็น
เอากันปานนั้นบ่ให้ไปเป็นผู้
ตะกี้เข้าใจว่าแตะอีกาบัดที่นี่ อีแหนม หัวใจจักแหมหัวจักว่าคนนั้นเป็น
เอา เดี๋ยวแป๊บนึง
สามหกจุดแปดจ้าบัตร
อืมนั่นเขาก็อย่าไปบอกว่าอยู่บ้านนี่ตัว
เส้นซื้อน้ำบ่จ้า
เส้นเส้นพร้อม
ขาย่างคืนขาย่างคืนขาย่างเลย บริจาคค่าหารให้นะจ้า
อ่า
สามเจ็ดจุดหนึ่ง
ในเรื่องของการ ป้องกันเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมโรคเนี่ยก็เป็นไปตามประกาศของจังหวัดขอนแก่นอยู่แล้วนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในพื้นที่ของ ตำบลหนองกรุงใหญ่เองเนี่ยทุกหมู่บ้านนะครับก็ ปฏิบัติตามประกาศฉบับนี้นะครับ ในเรื่องของการอีประกอบกับชาวบ้านตอนนี้ก็ดูแลตนเองอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ใส่หน้ากากอนามัย นะครับเรื่องการ งดกิจกรรมที่เป็นงานรื่นเริงนะครับแล้วก็ การชุมนุมกันคนเยอะๆเนี่ยตอนนี้ก็งดนะฮะ แล้วก็การเว้นระยะห่างทางสังคมเนี่ยพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาก็ ปฏิบัติด้วยดีนะครับเพราะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ มีผู้ติดเชื้อรายหนึ่งนะครับรายเดียว เพราะนั้นเนี่ยก็ ในเรื่องของมาตรการก็ยังไม่ถึงกับต้องปิดหมู่บ้านนะครับนะครับ นะฮะแต่ก็อาจจะลดความสะดวกสบายลงบ้างนะครับเท่านั้นเอง คืออย่างนี้นะฮะเมื่อวานนี้ก็ได้ประชุมกันทุกหมู่บ้านนะครับผู้นำในตำบลนี้ทุกหมู่บ้านแล้วก็ท่านนายกนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องก็มาประชุมชี้แจงทำความเข้าใจไปแล้ว นะฮะส่วน ผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะครับอันนี้ก็อยู่ในระหว่างของการสอบสวนโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะของทางสาธารณสุขอำเภอแล้วก็โรงพยาบาล นะครับซึ่งตรงนั้นก็ ในเรื่องของ การป้องกันส่วนบุคคลนี่ก็ทุกคนก็ทราบ ทราบดูแล้วดีแล้วนะฮะนะครับเพราะนั้นนี่ก็ คิดว่าคงคงไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะฮะก็มีครับก็ทำความเข้าใจไปแล้วนะครับ ว่า ในถ้าเราป้องกัน ตนเองอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับการเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็การหยิบไปในที่สาธารณะในคนหมู่มากได้ไปหยิบไปจับอะไรเนี่ยก็ต้องหมั่นล้างมือนะครับทำความสะอาดอันนี้ก็จะป้องกันไม่ให้ตัวเองติดเชื้อได้เป็นอย่างดีนะครับก็ขอดูจำนวนก่อนฮะนะครับแล้วก็ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อนะครับ นะครับก็ถ้าจำเป็นต้องปิดก็คงจะต้องดำเนินการการปิดแล้วก็ ทำการ ควบคุมนะครับให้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 อย่างเข้มข้นนะฮะนะครับต้องต้องขอดู คิดว่าตัวเลขก็อาจจะ อาจจะทราบในเย็นเนี้ยนะฮะนะครับเท่าที่คุยกับทางโรงพยาบาลแล้วก็สาธารณสุขดูนะฮะ ตัวเลขนะครับ